อืม แจ่วปลาแดกต่อนครับพี่น้อง แซ่บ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  อืม สุขสำบายดีทิดตี้ออนทัวร์สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนครับผม นะครับเสาร์นี้ที่ไต้หวัน ฝนตกๆแบบนี้ทิดตี้ก็สิลาบหมูกินแซ่บๆแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่ง ในครัวเฮาครับมาถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งก่อนมื้อนี้ฝนตกนะครับ วันอาทิตย์ กำลังค้างหม้อข้าว ก็เริ่มสุกแล้วล่ะครับเฮ้ยค้างหม้อข้าวข้าวเหนียวครับมื้อนี้วันหยุดกินข้าวเหนียวกันจ้า ครับขึ้นแล้วท่านได้ท่านได้ปีนอยู่ ล้างผักเตรียมไว้เรียบร้อยโอ้ยแปะไว้อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆก็ได้เก็บแล้วพี่น้องนี่ คลิปก่อนนะครับที่ทิตตี้ เอามาแปะไว้นี่ครับเมนูของเรา เมนูของเราที่ครัวรกๆชวบ นี่จ้า ว่าสิลาบหมูนี่แหละครับ ตัดทอดหมู แล้วก็สิตำแก้วปลาแดกพร้อมครับ <coughs> นะครับไปรับจอบมื้อนั้นทิตตี้ได้ <coughs> เครื่องปรุงมาหลายครับนี่ที่เด็ดอยู่นี่ครับ โอ้คือเหลี่ยม นี่ครับ ไปรับจ็อบวันนั้นได้พันแปดก็หมดไปกับเครื่องปรุงนี่เลยจ้ะ <laughs> ปลาแดกตอนปลาแดกขวดน้ำปูน้ำปลา ผงชูรสน้ำมันพืช นี่ครับมื้อนี้ เมนูที่เด็ด ตำแก้วปลาแดกตอนนี่แหละ ปลากีเดือดด้วยนี่ครับ ปลากีเดือดปลากีเดือด ปลาแดกตอนปลากีเดือด ภาษากลางเอิ้นปลาหยังวะปลากระดีป่ะอืมปลากระดี ภาษากลางเอิ้นปลากระดีครับ เมนูแซ่บๆวันนี้ สามเมนู ตำแจ่วปลาแดกปลากีเดือด ลาบหมู แล้วก็สิทอดหมู เดี๋ยวหนังส่วนหนังนี่จะติดเลาะออกต้มใส่ลาบหมูครับ อ้าวรอติดตามเบิ่งครับเมนูของเฮาสิออกมา ใน หน้าตาแบบใดเป็นตาแซ่บบ่ รอชมกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูเช้านี้ของทิตติออนทัวร์อินไต้หวันจ้า นี่ละจ้าเมนูวันฝนตกของเรานะจ๊ะ ครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ โอ้ย ขี้มูกไหลแล้วล่ะ <coughs> ครับ ลาบหมู หนังหมู ลิ้นหมู ใส่กันลงไป อันนี้ตอดหมู ครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ลวกบักถั่วพูผักกาดที่เฮาแปะไว้อาทิตย์กว่าๆก็ได้เก็บกินแล้วครับ เนี่ย ใบโหระพา นี่ที่เด็ดที่บ่ได้กินโดนแล้ว แจ่วปลาแดกต่อนนี่ครับ ขออนุญาต ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขออนุญาตหยิบ อืม เบิ่งนี่แหละครับ จะแซ่บบ่ครับ ปลาแดกปากกิเดิด มาครับ มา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 กินข้าวนำกันครับผม